ตกใจตรงนี้เสีย
ตรงนู่น
ชายคนนี้ได้รีบบึ่งออกจากบ้าน หลังจากที่เขาได้รับโทรศัพท์จากแฟนสาวว่าคิดถึงจริงๆ ให้ออกมาหาเขาหน่อยได้ไหม ซึ่งทางไปบ้านของแฟนเขานั้นก็ทั้งมืดและเปลี่ยว แต่นาทีนี้ก็ขับเคลื่อนกันด้วยหัวใจนะครับ จนเมื่อขับรถมาถึงตรงนี้ ชายหนุ่มก็ได้เจอกับบางสิ่งที่ทำให้เขาต้องกลัวจนขนหัวลุก เพราะได้มีรูปร่างเลือนรางของหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัว และกำลังเดินอยู่ที่ข้างถนน ก่อนที่สักพักสิ่งนั้นจะจางหายไปกับอากาศ ดูยังไงก็ไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ คิดอีกที เหมือนเธอจะลอยมากกว่าเดินอยู่ด้วยซ้ำ เมื่อได้เห็นผีเข้าเต็มๆแบบนี้ ชายหนุ่มก็ถึงกับสติหลุด และไม่ปงไม่ไปมันแล้วบ้านแฟน ช่องแก๊งกลัวผีได้เข้าไปในบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่อยู่ห่างจากถนนไม่มาก แต่ก็ต้องเดินเท้าเข้าไป เพราะว่าบ้านหลังนั้นอยู่กลางป่ารก โดยชายคนนี้ได้บอกว่าเขาได้ข้อมูลมาว่าที่นี่เฮี้ยนมาก นอกนั้นยังไม่มีประวัติเพิ่ม บรรยากาศด้านในนั้น พูดภาษาชาวบ้านก็ต้องบอกว่าเหมือนวัง คือเหมือนจะวังเวงมากจริงๆ จิ้งจกแถวนั้นร้องทักมาให้ได้ตกใจเล่น
เพื่อนๆพี่อย่าลอกเลียนแบบนะครับ ถ้าใครจะมาแนะนำให้มาหลายๆคน แต่นี่คือแก๊งกลัวผีของแท้
ไม่จริงๆไม่ควรมาต้องพูดถึงว่าไม่ควรมา
ไม่ แต่แก๊งกลัวผีนี่ของแท้
จริงๆไม่ควรมาเลยล่ะ
น่ากลัวไม่ใช่น้อยมั้ย โอ้โห
ตอนนี้เรามองก็มองไม่เห็น
เป็นแต่ป่า
มันมีแต่ป่าไปไม่น่า
พวกเขาจึงเริ่มทำพิธีกรรมที่สอบไปในทางลบหลู่และท้าทาย โดยชายคนนี้ได้ปักธูปกลับหัว เพราะต้องการท้าทายและลบหลู่ถึงวิญญาณที่อยู่ในบ้านหลังนี้ หลังจากนั้นก็มีเสียงตึงตังดังขึ้น จนพวกเขาตกใจผวา
การปักธูปกลับหัวเนี่ยคือการลบหลู่เจ้าที่ที่อยู่บริเวณเนี่ยสัมภเวสีนะบอกก่อน เดี๋ยวจะถามว่าทำไมต้องการปักธูปกลับหัวมันคือการลบ
ตกใจตรงนี้เสีย
ตรงนู่น ได้ยินไหมของกล้องไหม ว่า
เออว่ะ
จอมปลวกทำรัง
พวกทำรัง
นี่เป็นการเตือนเปล่าวะ
แต่เมื่อกี้เสียงหลังคาเสียงดังเลยเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหม
เฮียกูสั่นเลย
เกลียดตกใจเลย
คือตอนนี้กูสั่นเลย
ต่อมาทั้งสองก็สังเกตเห็นรูปร่างของใครคนหนึ่ง ที่สีผิวของค่อนข้างดำและไม่ใส่เสื้อผ้ากำลังนั่งอยู่บนขอบปูนเหนือหัวพวกเขาขึ้นไปหลายเมตร ก่อนที่ร่างนั้นจะกระโดดหายไป แต่พอตามไปดูก็ไม่พบเจอใครที่อยู่ข้างหลังนั้นเลย
บ้าง นี่นั่นมัน
ไอ้เหี้ยหายไปไหนล่ะ
มันกระโดดลงมาตรงนี้อ่ะใช่ไหม เออนี่
จนกระทั่งในจังหวะที่พวกเขาได้เดินตามหาในส่วนอื่น จู่ๆก็ได้เจอกับรูปร่างสีดำนั้นอีกครั้ง ซึ่งขณะนี้กำลังคลานอยู่ตรงหน้า แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วอีกหน เจอเหตุการณ์หนักๆแบบนี้ พวกเขาจึงขอหยุดภารกิจเอาดื้อๆ
ผมทิ้งกู
คนเสี่ยงเนี่ยเรามาสองคนด้วย
แม่งใจตอนนี้นะแม่งเสียววูบเสียววูบเลย
วัยรุ่นกลุ่มนี้ได้บุกเข้าไปในตึกแห่งหนึ่ง พวกเขาเข้าไปตามความคึกคะนองกะว่าจะเข้าไปสำรวจดูเฉยๆ ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะไรทั้งนั้น แต่ในระหว่างการสำรวจดังกล่าว พวกเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกำลังดังลงมาจากชั้นบน เมื่อขึ้นไปดูแล้วก็พบกับกลิ่นเหม็นจนต้องปิดจมูก
No. Because of shit, man. I don't know what the fuck is. Yeah.
พอจะเดินสำรวจต่อ ชายคนนี้ก็ได้หยุดชะงักตกใจ เพราะเขาได้เห็นถึงบางอย่างเข้า สิ่งนั้นเป็นเหมือนกับคนไร้บ้านที่ค่อยๆ คลานออกมาจากบานประตู นอกจากนี้ก็ยังส่งเสียงแปลกๆ ดังก้องไปทั้งอาคาร
Shit, let's go fucking this way.
ดูเหมือนสิ่งนั้นจะกำลังคลานเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว กลุ่มวัยรุ่นจึงแย่งกันใส่เกียร์หมาหนีออกมา ซึ่งพวกเขาก็ยังสงสัยว่าทำไมคนไร้บ้านถึงได้คลานสี่ขาได้ไวขนาดนี้
Shit, let's go fucking this way.
วันนี้เอียนจะเข้าไปสำรวจในสถานบำบัดร้างที่ว่ากันว่ามีผีสิงมากติดอันดับของประเทศ ตามข้อมูลแล้วอาจจะมีมากกว่า 200 คนที่เคยเสียชีวิตจากการทำงานอยู่ที่นี่ด้วยสาเหตุการตายที่แตกต่างกัน แต่ก็อยู่ในช่วงเวลาที่สั้น และมีจำนวนที่มากเกินไป พอเข้ามาด้านในเอียนก็เริ่มกล่าวทักทายกับเหล่าดวงวิญญาณที่อาจจะฟังอยู่ รวมถึงขอให้แสดงตัวถ้าเป็นไปได้ ก่อนที่ฟักทองที่อยู่แถวนั้นจะถูกโยนไปที่โซฟาทำเอาเอียนถึงกับอึ้ง
Hello? Could you give me a sign? So I'm gonna go ahead and leave that up to you guys to decide. Dude, no way. Okay, that time it was thrown. No doubt about it. You cannot say that was me.
ต่อมาก็ได้ยินเสียงบางอย่างกำลังดังมาจากชั้นล่าง เขาจึงได้ชะเง้อมองดู แล้วก็ได้เจอกับเรื่องขนหัวลุกอีกหน เมื่อจู่ๆบานประตูด้านล่าง ตอนนี้มันได้เปิดออกเอง
Dude, that was a loud freaking bang. Is there somebody down there?
Whoa, whoa! That door just opened!
ขณะที่สำรวจไปเรื่อยๆ เอียนก็ได้เข้าไปในห้องหนึ่งที่มีโต๊ะหมากฮอตตั้งอยู่ แล้วเขาก็พูดท้าทายว่าหากมีผีในห้องนี้จริงๆ ก็ช่วยเคลื่อนหมากให้เขาดูหน่อย แต่ถ้าไม่กล้าก็ไม่ต้องขยับก็ได้ ก่อนที่หมากบนกระดานจะเคลื่อนได้จริงๆ
If you are sitting at this table, could you make one of these pieces move? Which color are you? Red or black? That smell has not gone away yet. Whoa, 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 oh my God. Dude, that piece just slid across the freaking table.
ในพื้นที่ของสถานบำบัดก็จะมีสิ่งก่อสร้างหนึ่งที่พวกเขาเรียกว่าโรงนา ซึ่งที่นั่นก็มีคนเสียชีวิตเช่นกัน โดยเอียนได้เดินไปยังจุดนั้น เพราะได้ยินมาว่ามักจะมีวิญญาณออกมาปรากฏตัว เพียงไม่นานหนุ่มชาวอังกฤษก็ได้ยินเสียงของใครบางคนดังออกมา หลังจากนั้นก็มีพลังงานสีขาวจางๆโผล่อยู่ที่ช่องหน้าต่างอย่างน่าสงสัย พอกลับเข้าไปด้านในเหตุการณ์สุดสะพรึงก็เกิดขึ้นอย่างไม่หยุด เช่นตอนนี้ที่ได้มีบางอย่างกลิ้งออกมา ตรงบริเวณทางเดินที่เอียนยืนอยู่
Whoa. I just heard his voice. I heard a voice shout from up there. Did he just shout at me through the window? Willows, if you're up there, could you look out the window? No way. No way. Dude, I just saw him in there.
เวลาจริงในคลิปตอนนี้เขาสำรวจมาร่วมชั่วโมงกว่าแล้ว และรู้สึกเหมือนมีใครเฝ้ามอง ก่อนที่จะมีรูปร่างสีขาวได้โผล่ออกมาตรงทางเดิน และลอยผ่านหน้าของเขาไปอย่างรวดเร็ว
That right there. Or not that one. Right there. I'm just thinking about what he said. Because I have a bad feeling right now. Whoever's down there, come on out. <gasps> Holy shit, holy shit, holy shit. Dude, something just ran across that hall. Oh my God, oh my God, oh my God.
จังหวะต่อมารถเข็นที่อยู่ในห้องสุดทางเดิน มันก็ได้เคลื่อนล้อเองอย่างน่าขนลุก พอเข้าไปดูใกล้ๆ ประตูห้องก็ปิดกระแทกตบหน้าของเอียนอย่างรุนแรงทำให้เขากลัวจนสติแทบแตก และรีบวิ่งหนีออกมาในทันที
What the hell's that sound? There's nobody in here. What the hell just happened? Oh! Get me out! Get me out!
ระหว่างที่ราเชลกำลังนอนดูทีวี จู่ๆ ก็สังเกตเห็นรูปร่างสีดำที่มีตัวสูงใหญ่สะท้อนผ่านหน้าจอ เธอแปลกใจมาก เพราะตอนนี้เธอเองก็อยู่บ้านเพียงลำพัง จึงได้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้ ซึ่งดูเหมือนว่ารูปร่างสีดำนั้นจะกำลังก้มมองลงมาที่เธออยู่ด้วย
So I was just recording this video because I just put my TV up, and in the reflection of the TV, I noticed that there was a figure standing over me.
And I slowed the video down because at the end of the video, I noticed it literally moves right there.
หลังจากนั้นรูปร่างดังกล่าวก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหายไปจากจอ ทำให้เรเชลสงสัยหนักมากว่าสิ่งนั้นจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ เพราะที่บ้านของเธออยู่มาตั้งนานก็ไม่เคยเจอกับอะไรแบบนี้เลย เปาโลและเดบบี้เป็นคู่รักชาวอิตาเลียนที่ชอบทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ วันนี้ทั้งสองคนจะลองสุ่มไปสำรวจสถานที่แปลกๆ และได้ชวนเพื่อนมาแจมกันด้วย สถานที่ที่พวกเขาสุ่มได้คือจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้กับทะเล ซึ่งที่นั่นจะมีสะพานแปลกๆอยู่แห่งหนึ่ง
Tanto nel mare. Spero che non ci sia da buttarci nel mare.
No, non ci mettiamo neanche tanto.
Allora, facciamo così. Io ti dico la strada, sì, e spegni sto telefono perché alla
Però dobbiamo spostarci con la macchina.
Guidare.
guida no.
Va bene.
Esatto.
Porca miseria, guarda. Ma è un ponte nel mare?
Raga, è un ponte nel mare.
E sarebbe il
เมื่อเดินเข้าไปใกล้สะพานมากขึ้น ดูเหมือนว่าเดบบี้จะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเข้า พอเปาโลได้ซูมกล้องเข้าไป เขาก็พบเจอกับรูปร่างของใครบางคน ที่สวมชุดขาว และกำลังก้มหน้าอยู่ตรงสะพาน
Il buco 1800 e qualcosa.
Madonna, spavento, che cazzo c'è?
1800. Oh mio Dio.
Ma raga. Ma no.
Ma è una persona.
จากนั้นทั้ง3คนก็ค่อยๆเดินเข้าไป ตรวจสอบแต่ละส่วนทีละนิด ในตอนแรกเปาโลเองก็มั่นใจว่ารูปร่างนั้นคือคนธรรมดา แต่ละสายตาไปเพียงไม่นานจู่ๆร่างนั้นก็ได้หายตัวไป ทั้ง3คนรู้สึกสงสัย เพราะเดินดูจนทั่วก็ไม่มีจุดให้หลบซ่อน จึงทำให้ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว นั่นคือคนหรือผีกันแน่
Ma sarà un sacchetto?
No, raga, è una persona, è una persona. Non lo so, aspetta. Raga, vi dico di sì. Raga, ma che cazzo è?
หลังจากที่กลับมาจากต่างประเทศ โรซาน่าก็ได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านแม่ จนกระทั่งถึงตอนเช้าของวันนั้น ที่หญิงสาวได้ตื่นขึ้นมา แล้วได้เดินเข้าไปในห้องหนึ่ง เธอก็ได้พบกับหัวของหุ่นตัวหนึ่ง ในตอนแรกมันก็ดูเหมือนจะปกตินะครับ แต่จู่ๆมันก็ได้หมุน 360 องศา และหันหน้ามายังหญิงสาวอย่างน่าขนลุก ซึ่งไม่ว่าโรซาน่าจะเดินไปทางไหน หัวนั้นก็ได้หมุนตามเธอตลอด จ้องมองกันอยู่สักพัก จังหวะนั้นเองที่สิ่งของที่วางอยู่บนตู้ข้างๆ มันก็ได้ร่วงลงมาเองอย่างไม่มีสาเหตุ หลังจากนั้นก็ได้มีเสียงประหลาดดังขึ้น ทำเอาโรซาน่าหายใจไม่ทั่วท้อง ถึงตอนนี้หญิงสาวก็เริ่มคิดแล้วว่าแม่ของเธอไปเอาหัวหุ่นลองวิกผมนี้มาจากที่ไหนแล้วยังไงกันแน่ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีอายุกว่า 200 ปี และเคยเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ ซึ่งก็ทำให้ตัวอาคารเสียหายหนักมาก แต่ห้องใต้ดินของที่นี่กลับแทบไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย ทั้งนี้ยังมีข่าวลือว่ามีโบราณวัตถุจำนวนมาก รวมไปถึงเรื่องของผีสิงและคำสาปที่ถูกนำมาเก็บอยู่ในห้องใต้ดินนี้ ฝาแฝดคู่นี้จึงได้พาทีมงานของเขาเข้ามาตรวจสอบในพื้นที่พิพิธภัณฑ์ พวกเขาได้ตั้งอุปกรณ์ตรวจจับผีไว้ที่พื้น ซึ่งมันก็ได้ส่งสัญญาณออกมา ประมาณว่ามีผีอยู่ที่นี่จริงๆ 1 นาทีต่อมาก็ได้มีเสียงฝีเท้าดังขึ้น ทำเอาประหลาดใจตามๆกัน
This place is that a few of you who are still here in this building haven't been able to communicate with anyone in decades. None. What the? Holy shit! Oh, thank you so much.
The ground.
No fucking way! Oh my, what?
ตลอดเวลากว่าครึ่งชั่วโมง ก็เกิดเสียงฝีเท้าดังมาให้ได้ยินเป็นระยะ นอกจากนี้ก็ยังมีเสียงแปลกๆหลังบานประตู
Get the out of there. Shit. That was right at the door. Are you touching me?
จนในจังหวะนี้ขณะที่ทั้งหมดกำลังยืนคุยกัน จู่ๆก็ได้มีพลังงานสีขาวลอยผ่านความมืดไป โดยตอนนั้นไม่มีใครเห็น แต่บังเอิญกล้องสามารถจับภาพเอาไว้ได้
Show yourself.
Show.
No shot, dude. You frickin' do? Yeah.
คืนนี้ยูลิซิสได้บุกเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่ง อิงจากข้อมูลแล้วก็คือห้องดับจิตร้างของชานเมืองที่อยู่ใกล้เซาเปาโล เมื่อเปิดประตูเข้าไปด้านใน หนุ่มใหญ่ก็สังเกตเห็นโลงศพที่วางพิงอยู่ตรงผนัง นอกจากนี้ก็ยังมีโลงศพอีกหนึ่งโลงที่วางตั้งอยู่ตรงด้านหน้า แล้วเขาก็เริ่มเจอเข้ากับเรื่องราวแปลกๆ เริ่มจากตรงหน้าของเขาในตอนนี้ที่ได้ปรากฏเงาออกมา ซึ่งเงานี้มีรูปร่างคล้ายคน แต่มีขนาดที่เล็กมากเลยทีเดียว ต่อมาได้มีวงล้อกลิ้งมาจากด้านหลังของเขา จนยูลิซิสขนลุกไปทั้งแขน ส่วนเงานั้นก็ได้หายไปเช่นกัน
Ai, minha nossa. Você é louco, pessoal. Eu lembro a primeira vez que eu vim aqui, certo? O que acontece? Ele me chamou novamente, certo? E bem ali é onde ele guardou, que ele já me passou a informação. Você pode aparecer pra mim? Você pode dizer algo? Você pode se manifestar pra mim? Eu tô pedindo, você pode se manifestar. Olha isso, cara.
Ai, minha nossa, cara. Ah, cara do céu. Você é louco.
จากนั้นเพียงไม่นานโลงศพที่อยู่ด้านหน้ามันก็ได้เคลื่อนที่เอง หนุ่มใหญ่ชาวบราซิลจึงได้ตัดสินใจเปิดฝาโลงนั้นออก ก่อนที่จะพบว่าด้านในมีเพียงตุ๊กตาตัวหนึ่งวางอยู่เท่านั้น
Você pode se manifestar? Minha nossa, mano, olha isso. Olha isso, cara. Certo? Nós vamos abrir.
แต่ที่น่าแปลกใจคือทั่วทั้งตัวของตุ๊กตากลับมีตะปูปักอยู่เต็มไปหมด ซึ่งอาจเป็นพิธีกรรมหรือคำสาปอะไรบางอย่าง ด้วยความกลัวในสิ่งนี้เขาจึงรีบถอยออกมาห่างๆ ระหว่างนั้นเองที่คอของตุ๊กตามันได้หมุนเองอย่างน่ากลัว หนุ่มใหญ่จึงผวาและรีบวิ่งหนี
Ai, minha nossa, mano. Olha iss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 o. Você é louco. Ai, minha nossa, pessoal, eu lembro da última. Minha nossa, mano.
ฟุตวิดีโอนี้ถูกบันทึกได้จากกล้องหน้ารถของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในแหล่งน้ำมันแห่งหนึ่ง อยู่ในประเทศแคนาดานะครับ ระหว่างที่กำลังขับรถไปทางทิศตะวันออกของเขตอุทยาน ใกล้กับรัฐอัลเบอร์ตา จังหวะนั้นเองที่กล้องของรถของเขาได้ถ่ายติดกับรูปร่างบางอย่างเข้า มันมีลำตัวสีดำและใหญ่มากกำลังยืนนิ่งอยู่ในป่าข้างทาง โดยคนขับไม่ทันสังเกตเห็นมันเลย
Because this is something that's going to unfold. It's been unfolding for months. It's going to continue to.
เทียบกับขนาดของรถและระยะแล้ว จะเห็นได้ว่ามันมีขนาดที่ใหญ่มาก แล้วก็ดูไม่ออกว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใด หากคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับหลอนก่อนนอน สวัสดีครับ